เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ธ.ก.ส.คาดการราคาสินค้าเกษตรเดือนมิถุนายน 2565
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ไปเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ ข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% ราคาอยู่ที่ 8,896 ถึง 9,046 บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 3.37 ถึง 5.12 นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ 12,604 ถึง 12,799 บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 1.72 ถึง 3.29 ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคาอยู่ที่ 8,744 ถึง 8,806 บาท เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.35 ถึง 1.07 ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 10.17 ถึง 10.33 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.92 ถึง 2.51 น้ำตาลทรายดิบนะคะ ราคาอยู่ที่ 20.45 ถึง 20.98 เซนต์ต่อปอนด์หรือ 15.41 ถึง 15.81 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 1.35 ถึง 7.45 ปาล์มน้ำมันราคาอยู่ที่ 10.91 ถึง 11.15 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 3.90 ถึง 6.19 สุกรราคาอยู่ที่ 96.59 ถึง 98.99 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.67 ถึง 3.17 โคเนื้อราคาอยู่ที่ 100.20 ถึง 105.85 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 0.10 ถึง 5.74 กุ้งขาวแวนนาไม70 ตัวต่อกิโลกรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ 155.37 ถึง 156.38 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 1.55 ถึง 2.21 มันสำปะหลังราคาอยู่ที่ 2.40 ถึง 2.48 บาทต่อกิโลกรัม ราคาลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ 0.80 ถึง 4.00 ยางพาราแผ่นดิบ ราคาอยู่ที่ 59.25 ถึง 60.93 บาทต่อกิโลกรัม ลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ 0.10 ถึง 2.85 นะคะ อัปเดตล่าสุดจากศูนย์วิจัย ธ.ก.ส.คาดการราคาสินค้าเกษตร เดือนมิถุนายน 2565 นะคะ